ป่า มะเขือ กางเกง ในหลวง เสื้อผ้า เขียน งู ลุง เสือ ตู้เย็น ตา พาย ละมุด กุหลาบ หญ้า หยิบ ตัด ที่นอน จระเข้ เจอ ปู ก๋วยเตี๋ยว รถไฟ ครัว ควาย นา ขนุน นกแก้ว สวนสัตว์ หมี ฝน